สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประวัติของค่าย BMX ที่อยู่คู่กับวงการมาอย่างยาวนานอย่างค่าย Primo BMX Company ครับ ค่าย Primo นั้นตั้งอยู่ที่ Long Beach รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยโคบินเฉาและจีนโรเดน แรกเริ่มเดิมทีนั้น Primo ผลิตและจัดจำหน่าย ยางล้อรถเข็นเก้าอี้คนพิการที่ไว้ใช้สำหรับการแข่งขัน จนเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Primo ได้หันมาเริ่มผลิตและจัดจำหน่ายอะไหล่ BMX แบบ Racing แต่จุดแข็งที่ทำให้ Primo เป็นที่รู้จักและกล่าวขานมากขึ้นก็คือ ยางนอก BMX Freestyle รุ่น V Monster ที่ออกจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ความโดดเด่นของยาง V Monster ที่ครองใจนัก BMX ยุค Mid School ในตอนนั้นก็คือขอบยางที่หนากว่ายาง BMX ทั่วไป มีความทนทานต่อการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า ดอกยางทรง V อันเป็นเอกลักษณ์พร้อมปุ่ม knurling ที่ยึดเกาะทุกพื้นผิว มีความกว้างของยางให้เลือกอยู่ สาม ขนาดนะครับ ในตอนนั้นมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว หนึ่งจุดเก้าห้า นิ้ว และ สองจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่ง V Monster Tire ของ Primo ก็ยังได้รับการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วแล้วนะครับ นอกจากยาง V Monster แล้ว อะไหล่อื่นๆของ Primo ก็ได้รับความนิยมและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน อย่างบันได Tenderizer ซึ่งออกวางจำหน่ายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ผลิตจากโรงงานของ Velco จนพัฒนามาในปัจจุบันนี้เป็นชื่อรุ่นว่า Super Tenderizer ก็มีแบบบันไดอลูมิเนียมอลลอยและบันไดพลาสติกให้เลือกใช้ จุดเด่นของบันได Primo Tenderizer นี้ก็คือ แป้นบันไดที่รองรับฝ่าเท้าได้อย่างเต็มที่ และปุ่มบันไดที่ยึดเกาะเท้าได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองครับ อะไหล่ชิ้นต่อมาที่ได้สร้างชื่อและจุดขายให้กับ Primo เป็นอย่างมากก็คือขาจานอมตะนิรันดร์กาลอย่างรุ่น Power Bike ที่ถูกผลิตขึ้นจากอลูมิเนียมอลลอย เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า และรุ่นต่อมาก็ได้ตั้งชื่อว่า Hollow Bike จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็มี Power Bike เวอร์ชันสอง และล่าสุดเป็นเวอร์ชันสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นขวัญใจชาว BMX Racing มาอย่างยาวนาน จุดแข็งของขาจาน Power Bike นี้ก็คือ ดีไซน์ที่สวยงาม และน้ำหนักที่ลงตัวเป็นอย่างมาก ซึ่งความยอดเยี่ยมอันนี้ก็ได้ส่งต่อมาถึงขาจาน chromoly ในแบบฟรีสไตล์และ street ของ Primo ด้วย อย่าง Superbike Crank และ Churchill Crank ซึ่งเป็น signature ของ Stevie Churchill นั่นเองครับ อีกหนึ่งความยอดเยี่ยมนะครับที่เป็นที่กล่าวขานเป็นอย่างมากก็คือดุมขับเคลื่อนของ Primo ในตระกูล Mix ซึ่งมี Free Mix เป็น Free Coaster และ Remix ที่เป็นคาสเซ็ต เป็นที่นิยมและก็เป็นที่ยอมรับของผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ทุกๆคนนะครับต่างให้ความเห็นถึงการใช้งานที่ไหลลื่นมีความเสถียรไม่เคยก่อปัญหา รวมถึงความคงเส้นคงวาและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานทนทานกว่าดุมค่ายอื่นๆอีกด้วย จนดุมตระกูล Mix นี้นะครับ Primo ก็ได้ทำการพัฒนาต่อเนื่องออกมานะครับ จนมีรุ่นออกมาใหม่ๆเป็นรุ่น Balance นะครับ Balance ก็จะมีทั้งแบบ free coaster แล้วก็แบบคัสเซ็ต แล้วก็ถัดมาล่าสุดก็จะเป็นตัว เอช ดี Cassette นะครับ ซึ่งเป็น signature ของ Hobby Don นั่นเองครับ ด้วยประวัติอันยาวนานนับตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าแปดหก จนมาถึงวันนี้การเดินทางของ Primo ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอมานะครับ โดยปี สองพันสี่ ได้เกิดปัญหาภายในของค่ายจากทีมผู้บริหารใหม่ ซึ่งขาดประสบการณ์ในกีฬา BMX เป็นอย่างมาก หลังจากที่แก้ปัญหาภายในองค์กรได้แล้วในปี สองพันเก้า Primo ได้เริ่มก่อตั้ง Stranger BMX เป็นค่ายในเครือ โดยมี Rich Hirsch เป็นผู้จัดการค่าย โดย Primo ได้ควบรวมเอาแบรนด์รองเท้าของ Rich Hirsch นะครับ คือ Low-Tech Footwear มาบริหารภายใต้เครือของ Primo ด้วย ซึ่งช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ก็ได้มีค่ายรถและอะไหล่ BMX หน้าใหม่เกิดขึ้นมากมาย โดย Primo หวังจะให้ค่าย Stranger มาทำส่วนแบ่งในการตลาดของเฟรมและรถ Complete ซึ่ง Primo ไม่ได้ผลิตนะครับ ตามความคิดผมนะครับ โดยสรุปนะครับ ค่าย Primo ก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันยุคทันสมัยอย่างต่อเนื่อง บวกกับการรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์อย่างเข้มงวด และมีทีมออกแบบที่แข็งแกร่งนะผมคิดว่านะครับ จึงทำให้ค่าย Primo นะครับ เป็นค่ายที่ได้รับความนิยมทั้งกับผู้เล่นหน้าเก่าและหน้าใหม่มากมายอย่างไม่ขาดสายนั่นเองครับ ส่วนผู้ชมท่านใดสนใจอะไหล่ BMX ของ Primo นะครับ ก็เข้าไปชมได้ที่หน้าเพจ BMX Direct Thailand นะครับ ซึ่ง BMX Direct นะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่ผลิตภัณฑ์ของ Primo นะครับ อย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ ส่วนเทปนี้นะครับ เรื่องราวของค่าย Primo ก็มีนำมาฝากเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยพบกันในเทปต่อๆไปครับผม วันนี้ผมต้องกล่าวขอบคุณและกล่าวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ